เอ้ย แม่น
ร่างกายสีเทา
ไปที่พี่น้อง กำลังย่าง ย่างออกไปนี่ เขา ฮ้อนขนาดว่ามื้อนี้ว่าฮ้อน อู้ แดด เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างใน สวยงามเลย เบิ่ง เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งเต่า เต่า โอ้ กบ กบ น้องกบ มีกบ เห็นบ่ กบ กบอยู่ข้างใน กบตัวใหญ่เลย โอ้ โอ้ย หม่องนี่
ด้วยเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยอันตรายและให้โชคลาภแก่ผู้ที่เดือดร้อนยากจน
ไป ย่างออกไปข้างนอก เขาออกไปแล้วบ่ บ่ฮักเพิ่น
ที่เคยทะเลาะกับพญาสุวรรณนาคหรือพญาศรีสัตนคราช จึงขั้นรบกัน และเป็นตำนานการเกิดขึ้นของ
ไป ย่างออกไปข้างนอก
ชีตามที่ได้เล่าไปแล้วในตอนที่ผ่านมา
สิกลับไปเด้อพี่น้อง บัดนี้
เป็นที่รู้จักกัน
ฮ้อนแดดแฮงนะ
ของคนไทย
แดด
ทั้งประเทศ โดยเฉพาะในปัจจุบัน
ซุมนั้นนั่งถ่าเฮาใส่ข้างนอกพุ้น
ว่าเมืองบาดาลของพญาศรีสุทโธนาคราชนั้น อยู่ไกลถึงตาลีฟูในลุ่มน้ำห้วยโหด แต่มีช่องทาง
ไป กำลังกลับออก ไป ย่างออก ย่างออก เอา กลับแล้ว
ตรงบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แดดฮ้อน ฮ้อนขนาดนั้น
ให้ผู้คนได้ประทับใจ
แล้วกำลังย่างกลับ ฮะ
ที่
บ่
สูญหายเบิด
เอา คือว่าจังซั่น
เข้ามาแล้ว 1,000 คน
เขา
ไม่เข้ามาดูสักคน สูญหายหมด
เห็นบ่พี่น้อง กำลังนั่งถ่ากันเลย กำลังสิกลับบ้านเลย ออกมาจากไหว้พระ ออกมาจากไหว้พระ กำลังสิกลับบ้านเลย
ที่คำชะโนด ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่ผู้ได้รับว่าจ้างยังมีเอกสารลายมือการว่า
ฮ้อนคักละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน มาย่างทำบุญไหว้พระมื้อนี้ โอ้ย แดดเปรี้ยงๆ เลยมื้อนี้ คักกะลี
เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นน่าขนลุก ก็ตรงที่พอไปฉายหนังที่คำชะโนดนั้น มีแต่ผีเท่านั้นที่มาดู และไม่ได้รับค่าจ้างแต่อย่างใด ซึ่งผีที่คนฉายหนังได้พบนั้น
ไป กลับได้ยัง
กลับแล้ว
กลับบ่ ไปยัง กำลังย่างออกเลยพี่น้อง
ซึ่งอาศัยอยู่ในสถานที่นั้น
กำลังย่างกลับเลยพี่น้อง ออกไปก่อนเลย
ไม่
พาลูกพาหลานมาทำบุญมานี่ หยุดงานปีใหม่
โอ้ยเหล็กข่อยงามเด้
ใช้ตัวใด
ฮะ
ร้อยรับตาเขียนที่ไปเขียนที่อย่าง
บ่
50เอ
โอ้ ใน 50
รับตาจมมาได้
เสียงซีอันใหญ่นะ
เออ
กินไอติม
นี่บอกกินกับเอา
เอาไหม
เดี๋ยวจังบาท
ไอติมสองถ้วย
ซื้อไอติมกำลังซื้อไอติมพี่น้อง
กีฬาใส่ยังลูกพลอยเอามาพลอย
ถ้วยหนึ่งนะคะ
ซื้อไอติมไผสิกินไผสิซื้อ
กินทำไม
แถว
กินดิบ่
เจ็บแขวกินบ่ได้
เออไปจ้ามาซื้อให้เรามาเลย
<laughs> มันเป็นวัยรุ่นมันเจ็บแขวกินไอติมบ่ได้
ไอ้ว่าแม่เฒ่าซื้อให้
เจ็บแขวกินบ่ได้
แม่เฒ่าซื้อให้ก็กินตัว
เออแม่เฒ่าซื้อให้ก็กิน
อยากกินมากินทำไมกินใส่กระจอก
เออ
จอกละจักบาท
จอกจักบาท
อะไรสองคนข้าวบาทห้า
อ่า
ช็อกโกแลตใส่อะไรจ๊ะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่อะไรเลยนะแล้วหนูจะกินยังไง ใส่ถ้วยใส่โคน
กินได้
ใส่โคน
เออ
จับ
<laughs>
ใส่ก็เห็นแต่อองมือเท่านั้นแหละ
อ้าปากหับเลยตัว
อย่าง
10 บาทก็จะก้อนละครับมาหาก้อน
ป้าคะตักใส่ปากหนูเลยค่ะ
อ้าปากก็วงขอไปนะ
10 บาทหาเหรียญ10 กับแบบนี้
กำลังซื้อไอติมกันนะ
มีอยู่โอ้ยโชคดีอยู่ มีจ้ะ บาทขอกระดาษทิชชู่
อันละ 20
20เหรอ
เออเธอถามเธอซื้อไม่ถาม
เธอบอกว่าไอ้แก้วนึงเนาะ
อืม
โอเค20บอก
เออ
โอ้ยยังหากระมังเลย
<laughs>
กระมังหาเรา
ขอกระดาษทิชชู่เลยไหม นี่นะคะตัง
เอาอยู่บ่
10 บาทแก้วแบบนี้เจ๊งแน่แม่ค้าเจ๊งแน่
เขาไม่เอาค่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าเขาเจ็บแขว
นี่ว่าเอาบอก
เจ็บแขว
แก้วคืออะไร
แก้ว
ให้วัคซีนน้ำอะไร
อุ้ย กลัวบ่กิน
วัคซีนน้ำมาอีทดิแขวควายแขวควายแต่แขวควายแปลว่าอะไรพี่อีทก็แขวมันควายเลยแต่แขวร้อนนะ
แขวมันร้อนนะ บ่แม่นแขวควาย
แขวควายแปลว่าอะไรพี่อีทแต่ก็แขวมันร้อนไงมันก็ควาย
อ่า
แข็งแขวมันร้อน
เออแขวมันร้อนของกีตอ เอาแขวควายแขวควายเนาะ แขวควายมันเป็นยังไงพี่อีทพูดลามก
กลับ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 
ไม่ใช่ ก็แค่มันร้อนไงมันก็ควายควายโยกเยกโยกเยกไง
กลับกันเด้อจ้ะกำลังกลับ
กลับกลับ
สบายดีพี่น้องเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเห็นคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
ตรงไหนวะ
นี่แม่นพอพี่เลยเนาะ